สวัสดีครับ พบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม อัปเดตอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่านะครับ พี่น้องครับผม ตอนนี้น้ำกำลังไหลนะครับผม น้ำกำลังไหล เริ่มมาแล้ว ก็วนอยู่ 441.8 เสิร์ช
มันไหลจากจอกแจกอยู่
เริ่มไหลมาแล้ว ทำงานไวอยู่นี่ ซ้ำนี่ คันแม่นอันกองอันตัวนั้น ฮอดบ่สั่งงาน มันสิพัง พังง่ายๆ
หว่านบ่ครบแปลงแล้วบ่
เดี๋ยวแต่อันนี้ ผักบุ้งหว่านแล้วสองแปลง หว่านอยู่ลม เหลือบักแตงบักถั่วนะ
เออ แตงเอาถั่วยัง
แตงบักถั่วครับ
มาไถคู่มัน
ผักขมหว่านบ่เบิดดอก หว่านได้สามสี่อันถุงอยู่
หว่านถั่วเบิดแล้วแม่นบ่
หว่านถั่วแล้ว ถั่วแปลงแล้ว เอาแปลงเดียวไปก่อน <laughs> ยังสิเอาอีกแปลงอยู่
หว่านมันคือแปลงแล้วบ่
บ่
โอ้ย หว่านแม่นบ่โลด
หว่านบ่โลดติ
เออ หว่านมันคือแปลง หว่านปืน
เออ ผักขมบ่
เออ สูงๆ สองสามแปลงนี่ใส่โลด ตั้งข้อซ้ำเลย
ผักบุ้งคือสิบ่เหิมดอกเนาะ พอนะ
โอ้ย
คือสิโนนอยู่ดอก
มันมักอยู่แล้ว
คือสิโนนอยู่ดอกว่างนี่ หว่านละสองแปลง
เออ หว่านโลด ผักขมกับอันนี้คือกันนะ เฮาเปิดสองสามมื้อ เฮาจังเปิดใส่เทื่อหนึ่งจังซี้นะ
เออ ทางพุ้นแล้วมันสิต่ำ น้ำไปขังอยู่ทางพุ้นละ มันเฮ็ดอิหยังอยู่วัดพ่อ
โอ้ การเกิดเพิ่นเฮ็ดบุญนำแม่เพิ่นนี่แหละ ก็กับนักเรียนมันมีกิจกรรมอิหยังแล้ว
เน้นบ่เปิดเครื่องเสียงบ่
มาสิเบิดวัดแล้ว
เน้นคุ้มเครื่องเสียงบ่
เนี่ย นี่แล้วเฮ็ดจัดให้จานเปิดจังซี่
อ่า บ่แม่นเสียงแต่เมื่อคืนนี่บ่ ฟังเบิ่ง
เดี๋ยวก็มาขึ้นนี่แล้ว
นึกว่าแต่พวกนี้ร้องเพลง ที่สิดอก เริ่มมาแห้งแล้ว ออกเต็มท่อนี่ ข้าวเดียวนั่น
แต่มันสัตว์ดีอยู่อ่ะว่ามันขึ้นคือว่านี่
เออ แดดจักอัน
เนี่ยเฮ็ดหยังเป็นตาเฮ็ดอยู่
แดดจัก 3-4 โมงขึ้นเมื่อ สิแห้งปืดนั่นอยู่ ทางจักๆพุ่นล่ะบัด
มัน2 โมงกว่า3 โมงเนาะ คือมันสิทาง
จัก 3-4 โมงขึ้นเมื่อ ตอนนี้ยังอยู่
นี่มันถือว่ามัน
อัน7 โมงกว่า2 โมง 7-8 โมง 9 โมง 10 โมงขึ้นมานี่ พุ่งดีแล้ว เบิ่งมันออกเต็มท่อดีเนาะพ่อ
เออ
ออกเต็มท่อดีเลย
โอ้ถมเนี่ยมัน
เบิ่งไป
เฮ็ดหยังก็สิได้เฮ็ดอยู่ดอก
เบิ่งไปท่อมันโกงลงมันออกเต็มท่อ ไปท่อโค้งลงบักคัก หนักน้ำแล้ว
บอกแย่พัดซื้อ